ว่าอนาคตน่าจะ โคตรโคตร super rare นะครับ เพราะว่าอะไร พิมพ์ผิดครับนี่ นะครับโอ้โหเป็นระดับ UR ใบเดียว ที่มีนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง TT Family นะครับช่วงนี้เรายังคงอยู่ในกับกระแสขนมโอเดนย่ากันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้มา แกะขนมนะครับไม่ได้มาแกะขนมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ของขาดตลาดจริงๆเนาะวันนี้ มาทำอะไรวันนี้ก็มาให้ดูการ์ดทั้งหมดนะครับที่ได้นะครับเผื่อว่า บางคนก็จะได้ดูกันนะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบลายมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เริ่มจากอันแรกนะครับก็คืออันนี้ก็คือ ใบที่1นะครับนี่ครับ เป็นรูปของเบบี้โกคูนะครับก็คือเป็นโงกุลนะครับอันนี้คือใบที่1เนาะอันนี้ใบที่1ใบที่2ครับผม นี่ใบที่2นี่ก็เป็นโงกุลนะครับ ใบที่3ครับผม นี่ ก็เป็นโกฮังตอนเด็กนะครับ ใบที่4ก็จะเป็นคูริลินนะครับอันนี้ใบที่4ใบที่5เป็นท่านผู้เฒ่ามังกร นะครับ ใบที่6นะครับก็จะเป็นคุณลุงพิกโกโลนะครับ ใบที่7เป็นเทนชิงหังนะครับ ใบที่8เป็นยำฉา นะครับ ใบที่9เป็น จีจี้นะครับ ใบที่10เป็นบลูมานะครับใบที่10เป็นบลูมา11เป็นอูรอน นะครับกับ ปูอันหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะครับนี่12นะครับเป็นยาจิโรเบ้นะครับ13เป็นพี่ชายของโงกุลนะครับราดิชนะครับ ใบที่14ก็จะเป็นตอนที่ราดิช มาต่อสู้กับโงกุลแล้วก็ปิโกโลนะครับอันนี้14 15ก็เป็นโงกุลนะครับ16นะครับอันนี้เป็นโกฮังนะครับตอนที่โกรธโมโห นะครับ17เป็นคุณกุลิลินนะครับคุณกุลิลินนี่เป็นมนุษย์ที่ไม่มีจมูกนะครับ 18นะครับเป็นคุณลุงพิกโกโลนะครับ19นะครับก็จะเป็น ราดิชนะครับเป็นพี่ของโงกุลนะครับ20นะครับเป็นโกฮังกับจีจี้นะครับคุณแม่ของเขานะครับ21เป็นผู้เต้าเต่านะครับ แผ่นที่22 22ก็คือเป็นพี่ของโงกุลนะครับ23เป็นเทพเจ้าเป็นพระเจ้านะครับโทษทีครับไม่ใช่23นะครับ25เนาะ25ก็คือเมื่อกี้โทษทีนะครับ ก็คือ22นะครับเป็นพี่โงกุลนะครับ23ไม่มีนะครับ24ไม่มีก็มี25 25นะครับเป็น พระเจ้านะครับ ต่อมา เป็นลำดับที่26นะครับเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับเป็น อ่านว่าอะไรชินรอนนะครับ แล้วก็27เป็นท่านไคโอนะครับ28เป็น โงกุลนะครับเป็นคาคารอต29เป็นคูริลิน30ไม่มีนะครับตอนนี้เป็น31คุณลุงพิโกโล32เป็นโกฮังกับคุณลุงพิโกโลนะครับ33เป็นเทนจินฮังกับเจ้าสือหรือว่าบางทีเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเกียวซานะครับ35นะครับเป็นโงกุลนะครับ36เป็นคูริลินนะครับ37เป็น พิกโกโลนะครับ38เป็นเบจิต้านะครับ40 39ไม่มีนะครับก็เป็น40เนปมากับ ไซไบแมนนะครับ แล้วก็40ไม่มีนะครับ41เป็นเบจิต้านะครับ42เป็นเนปป้านะครับ43เป็น SR นะครับ นี่ อันนี้เป็นการ์ด ระดับ SR นะครับนี่แวววาวเลยนะครับ นี่เป็นการ์ดพิเศษ ไปที่1นะครับ44นะครับเป็น ชาวไซย่านะครับรูปนี้ก็สวย อันนี้เป็นโกคูนะครับ45อันนี้เป็น46นะครับก็เป็น โกหังร่างที่เป็น ลิงยักษ์นะครับ 47ไม่มีนะครับ48ไม่มีแล้วก็มาที่49นะครับ อันนี้เป็น50ไม่มีนะครับเป็นแผ่นที่51ลำดับที่51อันนี้เป็น ลำดับที่52นะครับ อันนี้53 54ไม่มีนะครับอันนี้55นะครับ56 57ไม่มีครับอันนี้เป็น58อันนี้เป็น59นะครับเป็นเบจิต้าร่างลิงยักษ์นะครับ60นะครับเป็นชาวไซย่านะครับโคตรเท่เลยครับอันนี้60 61ไม่มีนะครับ N62 อันนี้เป็นฟิสเตอร์นะครับอันนี้ที่น่าจะเป็นดาวนาเมกแล้วนะครับเป็น SR นะครับ63นะครับเป็นคุณลุงพิกโกโลก็คือเป็นการ์ดพิเศษเหมือนกัน นี่ วิงวังวิงวัง SR นะครับ63 6 64ไม่มีนะครับแล้วก็มาเป็น65ก็คือเป็นโงกุลร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ แล้วก็66นะครับเป็นคุณลุงพิกโกโล67เป็นโกฮังกับคูริลินนะครับ68ไม่มีนะครับ ก็เป็น69อันนี้70นะครับ71 72ไม่มีนะครับอันนี้เป็น73นะครับเป็นเนล74เป็นเดนเด้นะครับ75 76ไม่มีนะครับอันนี้คือ77แล้วก็78เป็นฟิเซอร์นะครับ79 80 81ไม่มีนะครับอันนี้เป็นลำดับที่82นะครับ83เป็นฟิเซอร์นะครับร่างสุดท้าย84ไม่มีนะครับเป็น85ฟิเซอร์สู้กับเบจิต้านะครับ85 86ไม่มีนะครับอันนี้เป็นภาพ87แล้วก็88ไหม โทษทีครับ88 89 90 91 92 93 94ไม่มีนะครับอันนี้เป็น95นะครับโอ้โหเป็นระดับ UR ใบเดียว ที่มีนะครับ นี่ ลำดับที่95นี่พิมพ์ทองสวยงามโอ้โห ฟอนต์สีทองเท่สุดๆเลยครับอันนี้คือ95นะครับ96ไม่มีนะครับอันนี้คือ97นะครับเป็นแก๊งกีนิวละ97 98 99ไม่มีแล้วก็มีใบที่100นะครับก็คือเป็น ชื่ออะไรละจำไม่ได้ นะครับกีนิวนะครับ แล้วก็ ใบที่101นะครับ ก็คือเป็น โงกุลร่างซูเปอร์ไซย่านะครับอันนี้เป็น SR นะครับ101แล้วก็มา102นะครับเป็นฟิเซอร์ แล้วก็103ก็เป็นการ์ด SR เหมือนกัน นะครับ104ก็เป็นโงกุลนะครับโกคู แล้วก็105 106ไม่มีครับอันนี้เป็น107นะครับเป็น เบจิต้ากับคิงเบจิต้านะครับ อันนี้เป็น108อันนี้สวยครับ แล้วก็109เป็นแก๊งของเหล่าแก๊งฟิเซอร์และลูกสมุนของเขา นะครับ อันนี้เป็น109 110ไม่มี111ไม่มีนะครับแล้วก็มีมาเป็น112นะครับ113ไม่มีนะครับเป็นดร.เกโรกับ หมายเลข19นะครับ ไม่แน่ใจว่า19หรือว่าใครกันแน่นะครับ20จะไม่ได้ละแต่ว่าคนหนึ่งเป็นดร.เกโรนะครับ115ก็จะเป็นหมายเลข17หมายเลข18แล้วก็หมายเลข16นะครับ แล้วก็116ไม่มีนะครับก็จะเป็น117ก็คือเป็นเซลล์ อย่าซูมไม่ชัดก่อนนี่เป็นเซลล์ร่าง2นะครับ แล้วก็118ไม่มีนะครับเป็น119ก็เป็นโกหังนะครับร่างซูเปอร์ไซย่า นะครับแล้วก็120 21 22 23 24ไม่มีนะครับมี125นะครับเป็นเบจิต้าแล้วก็สุดท้ายที่มี128นะครับใบนี้นะครับคิดว่าอนาคตน่าจะ โคตรโคตร super rare นะครับเพราะว่าอะไร พิมพ์ผิดครับนี่ เป็นทรัง vs Cell นะครับที่จริง vs Freezer นะครับผมว่าใบนี้อนาคตนี่คือแบบว่า โคตรจะเป็นโคตร rare item อะครับผมนี่ พลาดได้ไงครับ ใหญ่โตแบบโหฬารเลยครับ โอ้โหแบบ ดีใจมากที่ได้ใบนี้นะครับเพราะว่า คิดว่าคงมีมูลค่าแน่ๆแต่ที่แน่นอนก็คือมูลค่าสำหรับผมนั่นแหละเพราะว่า มันน่าจะไม่มีการพิมพ์ผิดหรือถ้ามีพิมพ์ใหม่รีพิมพ์ใหม่ก็คงน่าจะแก้ไขชื่อได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยและนี่มันเป็นเซตแรก นะครับเป็นชุดแรกที่ออกมา มันก็เลยแบบสำหรับความคิดพี่นะ มันคือ rare item ดีๆนี่เอง นะครับโอเคก็ ครบแล้วนะครับสำหรับ การ รีวิวการ์ดนะครับที่ได้มาทั้งหมด เนาะ จากการเก็บนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ ซ้ำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็คือที่ไม่ซ้ำเนาะก็ยังไงถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดล็อตหน้ามาใหม่ยังไงนะครับก็จะไปซื้อมาแล้วก็จะนำมารีวิวแล้วก็มาให้ดูนะครับ ก็คาดหวังว่าก็น่าจะครบ อยากจะได้ครบนะครับ ทุกรูปทุกแบบนะครับให้ครบ นี่ก็อยากจะสะสมให้ครบ ใจจริงอยากได้ SSR แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้มันไม่ใช่ของของเรามันก็ไม่ใช่ของของเราถ้ามันใช่ของของเรามันก็คือ ของของเรา โอเคนะครับก็วันนี้ แค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ